ถ้าพูดถึงนักแสดงเด็กในยุคนี้ต้องไม่พ้นสี่นักแสดงเด็กน้องอันดาสาวน้อยมากความสามารถวัยเจ็ดขวบและสามหนุ่มน้อยวันเฉลิมตอนเด็กจากละครทองเนื้อเก้าน้องยอชน้องแม็กและน้องเมลิคที่แม้ปัจจุบันทั้งหมดจะเป็นนักแสดงเด็กยอดนิยมแต่พวกเขาก็มีความฝันตอนโตที่ไม่ใช่นักแสดงอาชีพค่ะ
หนูอยากเป็นหมอค่ะ ถ้าหนูไม่ได้เป็นหมอหนูก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสแต่ถ้าไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตสก็อยากเป็นเป็นผู้จัดค่ะ หนูอยากเป็นทั้งหมอผิวหนังแล้วก็หมอดูแลรักษาค่ะ ถ้าหนูไม่ได้เป็นหมอผิวหนังหนูก็อยากเป็นหมอดูแลรักษาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
โตขึ้นนะครับผมอยากเป็นวิศวกรสร้างหุ่นยนต์เลยครับ ครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่สบายสร้างหุ่นยนต์ให้ไปซื้อยา ไปทำอาหารให้เรากิน
อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เครื่องยนต์ครับ อยากสร้างไอรอนแมนเอาไปบินแล้วก็ยิง แม้จะสร้างไอรอนแมนบังคับเป็น เป็นแบบทำให้ไม่ต้องใส่ร่าง แต่บังคับเองได้
ส่วนของขวัญในวันเด็กน้องอันดา น้องยอด น้องแม็กต่างอยากได้ของเล่นชิ้นโปรด แต่ทุกคนก็ไม่ลืมฝากทิ้งท้ายถึงเพื่อนๆให้เป็นเด็กดี พร้อมคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ขอให้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ใครที่ไปเที่ยวไหนนะคะ ก็ขอให้ไปเที่ยว ไปเที่ยวมาไหนไปไหนนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
กตัญญู รู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคงครับ
โสภิดาสุขันโทรายงาน
ผู้ใหญ่ก็ฝันได้นะฝันอยากเป็นอะไร
ครับ อืม
ค่ะส่วนน้องๆทั้งสี่นี่นะคะก็จะเรียกว่าสร้างความบันเทิงให้กับทุกท่านด้วยที่มาชมงานวันเด็กของทางช่องสามในเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึงเที่ยงกันเลยทีเดียวนอกจากน้องๆหนูๆแล้วก็ยังมีนักแสดงจากซีรีส์ชุดลูกไม้ของพ่อ ห้าคุณชายจากซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ห้าสาวเดอะซิกเซนส์แล้วก็นักแสดงจากละครสามีด้วยนะคะยังไงก็ขอเชิญชวนมาที่มาลีนนท์ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงกันเลยนะคะ
ครับ อ่าต้องรีบมา